เอาละครับก็สวัสดีชาว hotel ทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่เกม Hotel Hideaway ครั้งหนึ่งนะฮะคือตอนนี้นะฮะผมว่าหลายๆคนเนี่ยรอการหมุน spin ของผมแน่นอน เพราะว่าตอนนี้มีเทศกาลนะครับเป็นฤดูกาลฤดูร้อนนะครับตอนนี้ประมาณอีกสี่วันนะฮะฤดูกาลนี้ก็จะหายไปแล้ว ทุกคนเห็นอะไรไหมครับวัน UFO โลกเฮ้ยแขกทุกท่านวันที่สองกรกฎาคมเป็นที่รู้จักกันในวัน UFO โลกและเรามานี่เพื่อบอกคุณว่าสิ่งมีชีวิตต่างดาวมีอยู่จริงเราเห็นพวกเขาบินผ่าน hotel ไปแล้วเรามีโอกาสได้เจอพวกเขาตัวเป็นๆเลยบอกเลยว่าโคตรเจ๋งนะฮะเจ็ดสิบห้าปีเหตุการณ์ที่รูสเวลเรายังคงฉลองและพยายามเพิ่มการรับรู้ถึงตัวตนของ UFO ทุกคนนะครับคือมันมีกิจกรรมนะครับให้ใส่ชุด UFO แล้วก็ถ่ายรูปแชร์ลงใน Instagram นะครับแล้วก็พร้อมแท็ก Hotel Hideaway Official นะครับแล้วก็จะมีการแจกรางวัลสามคน หนึ่งพัน เพชรนะครับทุกคนครับโอเคครับผมก็แต่งชุดเอเลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะทำภารกิจการหมุน spin นะฮะโอเคเราไปดู spin กันดีกว่าว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะฮะทุกคนครับตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่า summer ของเราเนี่ยเหลือเวลาอีกสี่วันกับอีกสิบแปดชั่วโมงนะฮะซึ่งผมยังไม่ได้หมุน spin ยังไม่ได้รีไซเคิลเลยฮะทุกคนครับผมหวังว่าผมจะทันนะฮะโอเคไปดูของกันเซตนี้นะฮะที่เราเปิดได้ตอนที่เราแบบว่าสอนการทำ quest ของแผนที่ต้องบอกเลยว่าคลิปที่แล้วนี่ผมทำไปเนี่ยผมเปิดได้ของด้วยนะฮะ quest ของแผนที่เขียวนั่นเองที่เราเปิดได้นะฮะผมเปิดสิบไปเลยปึ๊บเฮ้ยสองดาวก็มาห้าดาวก็มาเดี๋ยวนะคือผมขาดแค่ชิ้นเดียวนะฮะบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยเรามีโอกาสนะครับเราขาดแค่ปีกห้าดาวถ้าเราปิดเราก็ได้ เจ็ดพัน นะทุกคนครับเซตสวรรค์เขตร้อนนะฮะเป็นเซตของสี่ดาวนะครับเราขาดทั้งหมดเลยเซตนักบวชทะเลทรายอันนี้ผมขาดแค่ต่างหูนะฮะถ้าปิดก็ได้ห้าร้อยแล้วก็เซตพ่อค้าขาดหัวแล้วก็ขาดเสื้อแล้วก็เซตทันสมัยขาดเสื้อแล้วก็ขาดรองเท้านะครับโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะเราไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับไปกันครับกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ เค เอฟ ซี นะไปกัน ปึ๊บเฮ้ยสี่ดาวมาเฮ้ยถือว่าเปิดได้ดีเสื้อกั๊กถือว่าเปิดดีมาหน่อยเอาหน่อย รองเท้ามาครับ เอาว่ะทุกคน เฮ้ยเอาว่ะสี่ดาวมาฮะอย่างตึงมาดิ เฮ้ยต่างหูเราปิดแล้วนะครับ เฮ้ยผ้าโพกหัวพักร้อน เฮ้ยตึงเอาว่ะขอให้คลิปนี้ไม่เกลือนะฮะ
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก
มาดิ เฮ้ยเราขาดอะไรวะสี่ดาวสี่ดาวเราขาดแค่กางเกงนะฮะผมขอปีกกางเกงสวยครับเซตอะไรไม่รู้ครับตอนนี้ เฮ้ยเลขเลขเวลอย่างสวยอะทุกคนเอาว่ะเวลจะอัพแล้วว่ะอย่างตึงมาดิ ห้าดาวมาหน่อยห้าดาวมาฟึบ โอ้โหห้าดาวเงียบ ห้าดาวอย่างเงียบอือใจไม่ดีเลยนะทุกคนครับ โหคนมีฐานะอีกแล้วนะฮะ เซตประจำบ้านที่ต้องมีทุกคลิปนะครับ มา อือหือสวยครับไอ้สวยสวยสวยเอาดีเอาดี มาอือ มาหน่อยมาหน่อย โอเคครับเฮ้ยเราปิดแล้วมาเราได้มาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับเซตสวรรค์เขตร้อนของเราปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ยเราปิดไปหมดแล้วนะครับตอนนี้เราคาดหวังแค่ห้าดาวเท่านั้นนะฮะ ห้าดาวบอกเลยว่าเฮ้ยปิดเร็วเหมือนกันนะเนี่ยมา ห้าดาวมาหน่อยห้าดาวมาหน่อยห้าดาวมาห้าดาวมา โอ้โหทุกคนแม่งอย่างเงียบเลยว่ะ คนมีฐานะนะฮะ คือตอนนี้บอกเลยว่ารอห้าดาวอย่างเดียวเลยครับ ห้าดาวมา เฮ้ย ห้าดาวเราแบบไม่โผล่มาให้เห็นเลยอะทุกคน ฟึบ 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 เฮ้ยโอเค มาว่ะเวลอัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามพระรามเจ็ดนะฮะปีกมา โอ้โหไม่มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย อืมยังไง ยังไง โอ้โห รองเท้าซ้ำนะฮะ อยากได้ห้าดาวมากตอนนี้ ไปอย่างความเร็วแสง สวยเสื้อเรามาแล้วนะครับเฮ้ยเอาว่ะเราขาดแค่ปีกสองเอ้ยเราลุ้นปีกห้าดาวอย่างเดียวนะครับ ปีกห้าดาวอย่างเดียวเลยถ้าถ้ามาสองปีกนี่ผมตกใจเลยนะเอาจริง มา แค่สองปีก มาดิ มาดิ มาดิโอ้ยมาดิ อือหือมา อย่างความเร็วแสง อือหือ มาหน่อย อือหือมาช้าๆดีกว่าทุกคน ผมเอาไปเร็วไม่หมดอย่างเร็วๆจริง มาค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไปนะฮะ เฮ้ยทุกคนเราขาดแค่ปีกไงทุกคนปีกห้าดาว มา ขอปีกห้าดาวหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอปีกห้าดาวหน่อยโอ้โหปีกห้าดาวมาหน่อยเร็ว รองเท้าคนมีฐานะอีกแล้วฮะ มา มาหน่อยมาหน่อยจังหวะนี้ยังไง โหเงียบมากครับทุกคนครับ โหรองเท้าคนมีฐานะอีกแล้วครับทุกคน ปีกมา ขอปีก ขอปีก ห้าดาวไม่แหลมมาเลยทุกคน ปีกห้าดาวมาเฮ้ย ปีกห้าดาวมา ทุกคนมันไม่มาจริงดิเอาจริง เกินไปผมว่า ปีกห้าดาวมาหน่อยเฮ้ย โอ้โหปีกห้าดาวมา ปีกห้าดาวมาเฮ้ย เกินไปหรือเปล่า ปีกห้าดาวมาเฮ้ย เกิน ปีกห้าดาวมาเฮ้ย ทุกคนผมว่ามันเกินไปว่ะปีกห้าดาวมา โอ้โหเฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ วู้ สวย สวยว่ะ ทุกคนครับบอกเลยว่าคลิปนี้แม่งโคตรเอานะฮะเซตราชวงศ์ทะเลทรายผมบอกเลยว่าผมปิดแล้วผมได้มาเป็น เจ็ดพัน เพชรครับทุกคนขอเสียงปรบมือฮะ โคตรตึงนะฮะ เราปิดทุกเซตยกเว้นเซตห้าดาวเซตสตรีทกรันนะฮะโอ้โหอย่างเอาว่ะ บอกเลยว่าคลิปนี้โคตรเอานะฮะทุกคนครับโอเคครับทุกคนครับคลิปหมุนสปินก็มีประมาณนี้นะฮะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะสวัสดีผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสำหรับนี้สวัสดีครับ